เอาละครับ ก็ขอสุขสันต์วันเกิดสำหรับทุกคนที่เกิดวันนี้นะครับ ผมเต้สุวัสดิ์จากรายการรีวิวเมคแล้วก็ตากล้องผมคือคุณนิวสุวัสดิ์รีวิวเมคนะครับ ก็ขออวยพรวันเกิดให้ทุกคนที่เกิด ไม่ใช่เกิดในวันนี้สิ ที่ดูคลิปนี้ ในวันเกิดของคุณ หรือว่าใกล้วันเกิดของคุณ มีความสุขมากๆประสบความสำเร็จเลยประสบความสำเร็จ ด้านการงาน ด้านการเรียน ด้านการเงิน นะครับ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขทั้งปี ถึงแม้คุณจะเกิดเดือนธันวา <laughs> ก็ตามนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอไม่พูดอะไรมากนะครับ แต่ขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งปี แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ